ไปเดินก่อนไปเดินก่อน
ดาวหนึ่ง เรียบร้อยไอซีแม็ก
ไอซีแม็ก
ขอบคุณกับดาวเจ็ดสิบห้าดวงด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ฝากหน่อยพี่เอ็ม ชิวชิว
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้เหลือตัวเดียวเนี่ย
เย็ดคา <laughs> ขอบคุณอีกเจ็ดสิบห้าดาวนะครับผมขอบคุณครับ <laughs>
มันลีลาไหนพวกเนี้ย
เดี๋ยวครับพวก พวก
สรุปหัวแตกคู่เนี่ยทำไงเนี่ย
<laughs>
อืมยืน แตกคู่กูดูทรงละ
อยู่บนป้อมระเบิดมาลูกเดียวพอละ ดีเลยกว่าหูฟังบลูทูธอีก
<laughs> เออเออเออใช่ใช่เร็ว
ขอบคุณสามสิบห้าดาวด้วยนะขอบคุณครับผมหูฟังบลูทูธ จึงดีเลยน้อยกว่าอีก
เออ แต่ตอนนี้เล่นไปเล่นไปจนชินแล้วอ่ะ
<laughs> ผมเล่นไม่ได้หรอก
นั่นไงนั่นไงเปิดแล้ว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  <laughs> เปิดแล้วไอ้คอนโดพี่รอมันเปิดอยู่เนี่ย อ๋อมันอยู่บนป้อมนี่เองมันอยู่บนป้อม
มันอยู่ไหนวะ
เอากูมีอันนี้นะมีโดนนะแต่ไม่ยอมปล่อยสภาพ ลืมลืมกูดูลืม ลงมาดิ
ทรมานมันก่อน ฮึบ โบ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใส่ไปอีกใส่ไปอีกลูกนึง
<laughs> มันโดดโดดเฉยเลย
เอ้ากูไม่มีเอ้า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 
เอ้าเอ้า วิ่งไปไหนวะน่ะ
เอ้า
วิ่งไปไหนวะน่ะ
เอ้า เอ้า
<laughs> เอาแล้วก็ผมไม่มีใครมองเห็นครับผมวิ่งไม่วิ่งไม่ดูเลยนะวิ่งไม่ดูหลังเลยนะ
โอ้ยมันแอบมันแอบหลังต้นไม้มันแอบหลังต้นไม้ไอ้เหี้ยมันแอบหลังต้นไม้มันวิ่งมาแอบหลังต้นไม้สภาพ โอ้มันยิงใหญ่เลยว่ะยิงใหญ่เลยว่ะยิงใหญ่เลยว่ะโอ้กูตายกูตาย โอ้ยิงใหญ่เกินสภาพ <laughs> โอ้วิ่งมาใหญ่เลยว่ะวิ่งมาใหญ่เลยว่ะโอ้ยมาขอหัวธงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงยังไง
อ้าวไม่ยิงแล้วเหรอ
เอายังไง
อ้าวไม่ยิงแล้วอ่ะ
ยังไง
<laughs> ไม่ยิงแล้วอ่ะ
เอาเปล่าธงเนี่ย
<laughs> ไม่ยิงแล้วว่ะ
<laughs> เอาเลยเลยยังไงเมื่อกี้ยิงใหญ่เลยนะ
<laughs>
ยิงใหญ่เลยนะ โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับเลยว่ะเอ้ย
อ่ะเออ เอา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 ออกเฉยเลยพี่
เอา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 อย่าอย่าออกอย่าออกกันมานี่มานี่
ออกแต่ก็กบาลโยกหรอก <laughs> เฮ้ยชักแม็กแล้วชักแม็กแล้ว
โอ้จับแม็กแล้วว่ะจะยิงจะยิงหัวแล้วว่ะ
เอาละเอาละเอาละเอาอ่ะเอาอ่ะชักแม็ก่ว่าชักแม็กว่าชักแม็กว่า
อา <laughs> ขอแอคหน่อยครับบอก สภาพ
Morning ครับผม Morning ครับ
คานนะตอนนี้จะมายีคานเอายังไง ยังไงจะยอมตายหมอ
เอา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 
อ๋ออ๋อ อ๋อถือถือปืนแล้ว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 
เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับร้อยรับป้าป่าหนึ่งร้อยเก้าดวงนะครับสำหรับร้านเติมเพชรที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมทุกคนสามารถ
ทุกคนครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับฝากกดหัวใจคนละดุ่งดวงขอคนละหนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะคนดูนะ